สิ่งดีๆทุกวันนั้นเริ่มจากรอยยิ้มของเธอ Good day Good day
วันแต่ละวัน เธอนั้นต้องเจอเรื่องมากมาย มันอาจทำร้ายให้เธอเสียใจและเสียน้ำตา
ฉัน อยากให้รู้ ว่าตัวเธอเองฉันมีค่าแค่เธอบอกมา ฉันพร้อมไปอยู่ข้างๆเธอ
บางวันเธออาจท้อและเสียใจไม่เป็นไรฉันเข้าใจเราจะผ่านไปด้วยกัน
สิ่งดีๆทุกวันนั้นเริ่มจากรอยยิ้มของเธอ Good day Good day เธอจะมีฉันยืนเคียงข้างเธอตรงนี้เสมอ จะทำให้ทุกๆวันของเธอ
Good day.
คน แต่ละคน ความฝันก็คงไม่เหมือนกัน แค่เธอเท่านั้น ที่จะทำให้เป็นจริงขึ้นมา
เพราะในวันนี้ ทุกวินาทีนั้นมีค่าแค่เธอตื่นมา และทำทุกวันด้วยหัวใจ บางวันเธออาจท้อและเสียใจไม่เป็นไรฉันเข้าใจเราจะผ่านไปด้วยกัน
สิ่งดีๆทุกวันนั้นเริ่มจากรอยยิ้มของเธอ Good day
เช้าจัง ไปวันเดียวเอง ทำไมเช้าจัง ไม่เหมือนกัน ไปไหนอ่ะ ไปเที่ยว เอาไปอ่ะเดี๋ยวตกเครื่องกันนะ ไม่ตกเลย ต้องอ่ะ
วันนี้มันเข้าไปดูได้ไหมอ่ะ
เอาให้เข้าไปดูได้ยกเว้นเข้าไปดูหนังไม่ได้ มันเป็นงานเปิด spoil แต่ก็ยังไม่มีขายนะ ทำออกมาลองใส่เองก่อน ขอบคุณที่มาส่งกันครับ กลับบ้านดีๆนะครับกลับบ้านจอดรถติด เดี๋ยวเอารูปสวยๆมาฝาก
เอาตะกล้องไปหรือเปล่า
เออไม่มีเลยเนี่ย มีกินแล้วที่โปรดสองคนเนี่ย เดี๋ยวไปก่อนนะเดี๋ยวตกเครื่องครับ
พี่เห็นรายชื่อ
เดินทางปลอดภัยนะ
อย่าง นี่เหรอ
ที่เขียนไว้ที่ backdrop
อ๋อ อันนั้นของจริงใช่ไหม
ใช่ จำชื่อไว้เลยนะ
ขำใช่ป่ะ อย่าลืมนะไปกดดันไมกี้ล่าสุดยอมแล้วนะ ไปร้องเพลงที่สยาม มันโทรมาว่ามึงจะเอาจริงใช่ไหมเอาจริงโอเค ได้เลยเจอกัน
เดินทางปลอดภัยนะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะ
ไม่รู้เลยอ่ะ
สิ่งดีๆทุกวันนั้นเริ่มจากรอยยิ้มของเธอ Good day Good day วันแต่ละ